สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในตอนคิดถึงมออุบลคิดถึงอะไร วันนี้เราจะไปเจออะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และเราก็ได้ไปยืมจักรยานของทางมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ทางมอของเรามีให้ยืมจักรยานเพื่อไปปั่นออกกำลังกายด้วยนะ
ปั่นปั่นปั่นถึงเราอยู่ข้างหลังแต่เราเป็นคนปั่นนะคะทุกคน
ปั่นได้ยังไงอะ
ถึงเราอยู่ข้างหลังแต่เราก็เป็นคนปั่นนะทุกคน
เช้าทางหลัง
อะไรนะ เออใช่ ถึงเป็นช้างเท้าหลังแต่เราเป็นคนนำนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มเกษตรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ศูนย์การเรียนรู้และการพัฒนานวัตกรรมด้านการเกษตร ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ฟาร์ม แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษา นักวิจัยและชุมชน ในพื้นที่ฟาร์มเกษตรแห่งนี้มีการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น ข้าว พืชไร่ และพืชสวน พร้อมกับงานวิจัยที่พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและความยั่งยืนในภาคการเกษตร นอกจากนี้ยังมีฟาร์มเลี้ยงโค กระบือ และสุกร ที่จัดการด้วยระบบมาตรฐาน เป็นต้นแบบสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ และนี่ก็เป็นไฮไลท์ของฟาร์มเกษตรมออุบลของเรานะคะ จะเป็นแม่น้ำค่ะ หรือที่เด็กมออุบลเรียกกันว่าล่องเกาะนะคะ ก็คือเราสามารถมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้เลยค่ะ หากคุณอยากสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ด้วยตนเอง อย่าลืมมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเกษตรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แล้วพบกันนะคะ